สวัสดีสวีดัตนะครับผมสำหรับชาว FPGamer ทุกคนนะผมกลับมาพบกับ NARUTO Ultimate Storm Ninja part ที่เท่าไหร่ละ part ที่3นะฮะภาคที่4มาเรามาลุยกันต่อเลย เฮียต่อเนื่องกำลังสนุก ลินถูกลักพาตัวไปนะผมชื่อ part นี้ ลุยเลยครับ
さて、
เอาละ
ここからは二手に分かれる。
จากนี้เราจะแยกเป็น 2กลุ่ม
みんな
ทุกคนพยายามเข้านะ
頑張るんだよ。3！
แยกย้าย ไปแล้วครับ
港と離れたカカシたちは
หลังจากที่แยกกับมินาโตะพวกคาคาชิได้มุ่งตรงไปยังจุดหมาย
一路
สะพานคานาบิ
目的地カンナビ橋を目指した。時に対立し、
แม้จะทะเลาะกันบางครั้งบางคราวแต่พวกเขาก็ร่วมมือกันเพื่อมุ่งไปยังข้างหน้า
それでも協調し、彼らは進み、果たして
และแล้วหลายวันให้หลัง
数日後、
เย็ดเค
ついに目的地の目前まで到達した。敵地を進む3人、
พวกเขาก็ไปถึงจุดมุ่งหมายได้ที่สุด ทั้ง3 คน ย่างเข้ามาในป่าเขตของศัตรู
ただならぬ緊張感が張り詰める。
บรรยากาศตึงเครียดปกคลุมไปด้วยศัตรูรอบตัว
そんな中、
ในช่วงนั้นเอง
それは。
สิ่งนั้นได้เกิดขึ้น ฟุบมีนินจาบุกมาครับ ชิ แล้วก็มีคนที่หายตัวได้นะผมมาข้างหลัง ลิน ถูกหิ้วไปแล้วครับ
こいつは預からせてもらう。
ขอรับยายนี่ไปละ
お前、
แก
リンに何をした？
ทำอะไรลินน่ะ
安心しろ。
วางใจได้แค่ทำให้หลับไปเท่านั้นแหละ
ただ眠っているだけだ。
ยายนี่ดูท่าจะใช้การได้แล้วนะ
こいつは色々と使えそうなんでな。
リンを返せ！
คืนลินมานะ cutscene ทำเป็นภาพนิ่งเอานะครับ
カカシ、すぐに追いかけるぞ。
คาคาชิรีบตามมันไปเร็ว
おい、
เฮ้ย
カカシ！
คาคาชิ
カカシ？
คาคาชิ คาคาชิไม่พูดอะไรเลยนะฮะ
二人でこのまま
เราสองคนจะมุ่งหน้าทำภารกิจต่อไปทั้งแบบนี้แหละ
任務を続行する。なんだと？
อะไรนะ
お前何言ってんのか自分で分かってんのか。
นายน่ะรู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมาน่ะ
ああ。リンはどうすんだよ。
แล้วลินล่ะ จะว่ายังไง
リンは後回しだ。
เรื่องลินน่ะไว้ทีหลัง
敵はこっちの作戦を知りたがってる。
ศัตรูน่ะอยากรู้แผนของเราหมดแล้ว
すぐに殺されることはない。
ยังไงก็ไม่ฆ่าลินในทันทีหรอก
それより問題はこっちの作戦が知れることだ。
ปัญหาที่สำคัญคือ การที่ศัตรูอาจจะล่วงรู้แผนของเราได้นินจาน่ะ
忍びは任務遂行が絶対。
ภารกิจ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
それが掟だ。掟だ？
ก
今はそんなことより大切なことがあんだろう。
ฎบ้าอะไรกันเล่าสิ่งที่สำคัญน่ะ กฎเรื่องนั้นอยู่ไม่ใช่หรือไง
リンはなんだ、
ลินล่ะลินเป็นเพื่อนร่วมทีมของเรานะ
同じ班の仲間だろう。俺はお前を
เธอคอยช่วยทั้งฉันและนาย
ずっと医療忍術で助けてくれた。
ด้วยวิชานินจาเทพอยู่เสมอ
ずっと俺たちを支えてくれた
คอยสนับสนุนพวกเรามาตลอดนะ เธอน่ะ
大切な大切な仲間だろうが。
เป็นเพื่อนคนสำคัญไม่ใช่หรือไง เฮ้ยเย็ดเค
それが
ที่ลินทำอย่างนั้น
リンの任務でもあった。
ก็เพราะเป็นภารกิจของเธอ ไอ้บ้าเอ้ย
もういい。
พอกันที
お前と俺とは
เดิมทีนายกับฉันก็เข้ากันไม่ได้อยู่แล้วเหมือนน้ำมันกับไฟ
元から水と油だ。これ以上話しても
ต่อให้พูดไปมากกว่านี้ก็เสียเวลาเปล่า
時間の無駄だ。お前は何も分かっちゃいない。
นายนี่มันไม่รู้อะไรเลยว่าคนที่ฝ่าฝืนกฎน่ะจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
掟を破ったやつがどうなるか。確かに
ก็จริงที่ลงนินจาคนที่ฝ่าฝืนกฎเท่ากับสวะ
忍びの世界でルールや掟を破るやつはクズ呼ばわりされる。けどな、
แต่ว่านะ
仲間を大切にしないやつは
คนที่ไม่เห็นความสำคัญของเพื่อนน่ะ
それ以上のクズだ。
มันแย่ยิ่งกว่าสวะซะอีกเย็ดเค ยังรอ
リンを助けに行く。
ฉันจะไปช่วยลิน เรียบร้อยครับแยกทางกันตรงนี้นะผมโอบิโตะกับคาคาชิ โอบิโตะต้องการจะไปช่วยลินนะผมส่วนคาคาชิจะทำภารกิจต่อ อันนี้เป็นถ้ำที่ลินถูกจับมา โอบิโตะบุกมาถึงละ ลิน
この女なら現実の中だ。
ถ้าหมายถึงอย่างนี้แล้วก็ กำลังอยู่ในคาถาลวงตาน่ะ
術を解きたきゃ俺たちを倒さねえ。
หากอยากคลายคาถาก็ต้องโค่นพวกเราให้ได้สักก่อนนะ <laughs> เพียงแต่
だがそんなことお前にはできやしない。
ยังแกน่ะทำไม่ได้หรอก หน่อยแน่ ลิน
俺が必ず。
ฉันน่ะ ยังไงก็จะต้องมาแล้วครับ จัดการมัน โอบิโตะ
お前一人で絶対した。
เอาละ คาถาพ่นไฟเฮ้ยมันหลบได้
しかし度胸があったとしても
หลบเก่งนะมึงมา
どうにもならない。
จะหายตัวเหรอกูรู้
今のお前の前で。
กูเรียนมาพ่นไฟเย็ดเคโอบิโตะมีคาถาพ่นไฟมาดิครับ อัดมันอัดมันเลือดมันหลายหลอดเลือดมันหลายหลอดใจเย็นครับ
残念だがな。
อะไรวะน่ะวิ่งไต่กำแพง
まだ腕が震えやん。
พ่นไฟอัดหน้านี่แหละที่ต้องการ
恐怖は自分の弱さだ。乗り越えろ、オビト。
อัดต่อ อัดต่อครับพ่นไฟอัดมีคาถาเดียวนี่แหละโอบิโตะกู
もう少しでリンを。
もう少しで女を助けられると思っているんじゃない。
มา อย่าดูถูกตระกูลอุจิวะนะเว้ยเรียบร้อย ซ้ำครับ
図星か。
ซ้ำมัน
やはり考えも行動もガキだ。
ซ้ำมันดิ ซ้ำมีอยู่ท่าเดียวก็ใช้ท่าเดียวเนี่ยนะฮะ
この女、
ปุ๊บหลบ
貴様ごときに本気を出している。
เข้าไป อัดมันพ่นไฟอีกนี่แหละ
どうやらお前を
มีเลือดกี่หลอดก็ไม่พอไอเวนมา
いたようだな。
พ่นไฟอัดอีก เอาไปซ้ำครับ ปุ๊บหลบ เจอกูหน่อย กระบวนท่านี้เผาซ้ำเรียบร้อย เฮ้ยมันสลับพวกมาว่ะ
ほう。
แรงเอสเลยเย็ดเค โอ้ไม่ธรรมดา
おい、
เลิกเล่นได้แล้วน่า
遊びはその辺でやめとけよ。ああ。
เอาละครับ
忍法迷彩隠れの術。
วิชานินจา คาถาล่างอำพรางไปแล้วหายไปแล้วนะฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยสารเลวอยู่ไหน เอื้อโดนต่อยหน้า เอื้อ เอื้อ กระเด็น โอบิโตะเอื้อ
俺は
ฉันน่ะ ลิน
頑張れ
สู้เขานะโอบิโตะ
オビト。私
ฉันจะคอยเชียร์นายอยู่ตลอดนะ
ずっと応援してるからね。
เอื้อ
俺は
กระเสือกกระสนฉันยัง
まだ。
死ね。
ตายซะ เฮ้ย ถึงคาคาชิมาช่วยครับ เย็ดเค
カカシ、
คาคาชิ
どうしてここに？
ทำไมถึงมาที่นี่
まあ、お前みたいな弱虫忍者一人に
ก็ฉันน่ะปล่อยให้นินจาใจสอบแบบนายไปลุยคนเดียวได้ยังไงกันเล่า
けないでしょ。
奴はガキのくせになかなかの実力を持ってやがる。
เจ้านั่นทั้งที่เป็นเด็กอยู่แต่ดูมีความสามารถพอตัวเลย เพื่อความชัวร์
念のためだ、大佐。
ไทเซกิฉันจะสู้ด้วย
俺もやる。
ここからは俺がメインだ。
จากนี้ฉันจะนำให้
バックアップ頼むよ。
ฝากช่วยสนับสนุนด้วยล่ะโอบิโตะ
行くぞ。
ลุย มาแล้วครับ เน็ตเค ใช้คาคาชิ
銀は無事なの。
มาดิไวกว่า เอาดิครับ
それが
เจอมีดบินชาจักะ
今は現実にかかっちまってんだ。
หันปักษาชับช็อตมันเรียบร้อย
返さないといけないってわけだ。
หลบครับ หันปักษาทะลุมาเฮือโดนเป็นไงล่ะ มันอยู่บนท้องฟ้าหลบหลบชุบหลบหลบ หันปักษาเข้าข้างหลังเรียบร้อย
随分と人手不足
ชาจักะหลบ
おい。
อะไรอะไรฮึบเฮือโดนเต็มๆ
正気じゃねえ。
子供であろうと
หันปักษาอีกทีหนึ่งมันเปลี่ยนตัวว่ะ
実力があれば実戦に投入されるのは忍びとして当然だ。
เอาไทเซสกิมาฮึบหลบ
鍛錬システムがあんたのことは雲泥の差ってことだよ。
อุ้ย อัดมันอัดมันเรียบร้อยชาจักะ โอบิโตะจัดการมัน พ่นไฟเรียบร้อยหันปักษาอัดเข้าหน้ามันให้
迷彩隠れの
หลบ เชื่อเตะลูกหลัง กูอยู่นี่ ไอสารเลวชาร์จกะกะ หันปักษาไอเหี้ยไม่ทัน อุ้ยเฮ้ยโดนต่อยหน้ากระเด็นเลย
とはいえ、こいつら本当にただのガキじゃねえな。
โอ้ยเหี้ยเหี้ยปลาดาวกระจาย อุ้ยเหี้ยไม่ทัน ข้อเสียคือการใช้ค่อนข้างช้านะฮะ พ่นไฟเหี้ยไม่ทัน
迷彩隠れの術。
ทุบหลบ หลบเอ้ย
岩屋の崩し。
อัดมันอัดมันซะ หาจักระครับ โอ้ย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 โดนรัว อัดเข้าไปให้ มันหนีละ เฮ้ยอะไรวะนะฮึบหลบ ลูกหลังบี ฟันหัวมันเรียบร้อยได้แรงเอว่ะรอบนี้
このガキ、
ไอเด็กนี่แข็งแกร่งจริงๆ
やっぱ手強いな。
นี่เราต้องใช้ลูกไม้นี่แล้ว มีดบิน ฮากาชิ
大丈夫だ、この程度。
ไม่เป็นไรแค่นี้แหละ ฮะ โอบิโตะลาก่อนเชื่อมาบังให้ครับคาคาชิ คาคาชิ ไอ้บ้าเอ้ย ปาระเบิดใส่ครับคาคาชิโดนฟันที่ตาข้างหนึ่งครับ
おい、
นี่คือที่มาของแผลคาคาชิที่ตานะผม ไม่เป็นไร ยังไหวอยู่ นายตาของนาย
まだ死んだわけじゃない。
ฉันยังไม่ตายหรอก
それよりも気を抜くなよ、
ที่สำคัญ อย่าประมาทล่ะโอบิโตะ
オビト。
เอาละครับ
かえってこの状況は使え。
เราใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ได้
俺が二人をやる。
ฉันจะจัดการพวกมันทั้งคู่ซะ
俺はいつも口先だけで
ฉันน่ะแต่ไหนแต่ไรก็เป็นพวกปากดี
みんなに助けてもらってばっかだ。
ถูกทุกคนช่วยเหลือมาตลอดแต่ว่านะ
あの言葉だけは
แค่ครั้งนี้เท่านั้น
口先だけにしたくないんだ。
ที่ไม่อยากเป็นเพียงแค่คำพูด ตายซะ นี่เนตรวงแหวนปลุกแล้วครับตื่นแล้ว โดนแทง ดวงตานั่น โอบิโตะช่วยคาคาชิไว้ได้ครับโอบิโตะ นายเบิกเนตรวงแหวน ที่นี่นะ ฉันจะปกป้องพรรคพวกของฉันเอง
仲間は俺が守る。
เฮ้ยเรื่องจริงนะเนี่ย
やるぞ、
พร้อมนะ
オビト。
โอบิโตะ
ああ。
มาครับ เหยียดเคมันสัตว์ หยุดไม่อยู่นะฮะมาเล่นโอบิโตะ พ่นไฟอัดหน้ามันคาคาชิคือซ้ำอีกที
油断はしない。
โอ้ชุบหลบได้มาดิ จะเอาเปล่าพ่นไฟใส่หน้า
動きが見える。
ครับ
これが
อุ๊บพุ่งเข้าไป ซ้ำมันหนึ่งกระบวนท่าเป่า สุดยอด เฮ้ย
何なんだこいつ。
มันจะพ่นดาวกระจายหรือเปล่า
全然違うじゃねえか。
เฮ้ยหุยหลบทันหลบซ้ายหลบขวากดบี้เฮ้ยกูพลิ้ว พุ่งไปเครืออัดมัน จะเอาแรงเอสโอบิโตะแม่งเล่นสนุกดีว่ะผมว่ามันพลิ้วดีนะฮะ พุ่งเข้าไปซ้ำมัน เฮือเตะทีเกาะแตกพ่นไฟอัด หมดไปอีกหนึ่งหลอด ขึ้นกำแพงละ ทุบหลบ พุ่งเข้าไปชน เอ้ยอย่ามายุ่งกับโอบิโตะซ้ำเผาเลย ชาปนกิจเรียบร้อย เฮ้ยมันพุ่งขึ้นไปอีกละ ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สารเลวมาดิมา ทำเลือดกูลดเหรอ
今お前らがいるのは俺の手の中だ。
เฮ้ยท่านี้อีกแล้ว เตรียมหลบเตรียมหลบปุ๊บ กดซ้ำเอาดิถ้ามึงไม่ได้แดกแล้วทีเนี้ยพุ่งเข้าไปซ้ำมัน ซ้ำมันอยากให้มันได้ยืน พ่นไฟส่งแขกชาปนกิจ
経験の浅い奴らには
พุ่งเข้าไปอีก เอ้ยกระเด็น
大きな隙が生まれるはずだ。
ฮึบมาแล้วครับคัดซีนกด B กด LB ขึ้นมาเตะฮึบหลบได้กัน ฮึบแลกกันปั๊บซ้าย ฮึบมาบน ฮึบมากดขวาฮึบมากดบนเฮ้ย slow motion เฮ้ยจะโดนแล้ว ลาก่อน เจอในดวงแหวนฮึบก้มหลบกดล่างเย็ดเค ชึบคาคาชิมาแล้ว ก่อนหนึ่งก็ตัวแรก เฮ้ยชึบ ซ้ายขวา นี่ไงไม่ให้เสียบเพื่อนกูหรอกเจอโขกกระบาลครับ เย็ดเคเป็นการประสานงานที่โคตรเท่เหมือนในการ์ตูนเป๊ะนะฮะ เฮ้อเจ้าเด็กพวกนี้ มันอาจมากไปแล้วคาคาชิ จะโดนแล้วครับ YB พ่นไฟ อย่าทำคาคาชิเจอไฟเผาชาปนกิจ YB พันปักษา เย้ยเข้าสองทาง เจอพลังวัยรุ่นหน่อย เฮือเรียบร้อย เป็นไงละมึง คักโกเฮือน้ำลายไหลเลย เรียบร้อยฮะ เจอชาปนกิจเรียบร้อย แค่นี้ก็ช่วยลินได้ละ โอ้ยไอ้เหี้ย part นี้โคตรสนุกเลยว่ะ สุดยอดสุดยอดคุ้มค่ามาก คาชิคลาย
オビト、助けに来たぞ、リン。
ผนึกได้นะผม มาช่วยแล้วลิน
もう大丈夫だ。
ไม่เป็นไรแล้วนะ
人質を救って油断したか。
ช่วยตัวประกันได้แล้วเลยประมาทไปหน่อยงั้นเหรอ
気緩めんのが少し早いんじゃねえの。
วางใจได้ยังวางใจเร็วไปหน่อยนะเจ้าพวกเด็กจากโคโนฮะ
このあのガキども。
เฮ้ย
ドトン
คาถาดิน
岩宿崩し。
ทลายภูผา เย็ดเช่อันนี้คือนินจาตอนที่ยังไม่ได้เป็นพันธมิตรอะไรกันนะ
やばい、みんな出口へ走れ。
ทุกคนออกไปเร็ว นินจาแคว้นชุดแดง กับโคโนฮะ คาคาชิ เอ้ย เฮ้ยก้อนหิน หลบไปคาคาชิ โอบิโตะช่วยคาคาชิไว้นะฮะ แล้วก็โดนก้อนหินทับ เฮ้อ คาคาชิกับลินรอดอยู่นะฮะ ไม่โดนอะไรเลย เฮ้อ
大丈夫か、
เป็นไรหรือเปล่าลิน
リン、
คาคาชิ
カカシ。
ฮะ
オビト！
โอบิโตะโดนหินทับครับครึ่งตัว
くそ！
โถ่เอ้ย
やめろ。
หยุดเถอะ
いいんだ、カカシ。
พอได้แล้วคาคาชิ ฉันน่ะ
俺はもうダメみたいだ。
ดูเหมือนจะไม่รอดแล้ว
オビト！
โอบิโตะ ไม่นะ
そんな。
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย เอื้อ โอบิโตะ บ้าเอ้ย
畜生！
โถ่ย ฉันน่ะ
俺が初めからお前の言う通りに
ถ้าท่านทำตามที่นายพูด
一緒にリンを助けに来てたら、こんなことにはならなかったんだ。
มาช่วยลิ้นตั้งแต่แรกแล้วก็ มันก็คงไม่เป็นแบบนี้
何が隊長だ、
หัวหน้าหน่วยอะไรกัน
何が上忍だ。
โจนินอะไรกัน จริงสิ
そういや
ลืมไปเลย
俺、
ฉันน่ะยังไม่ได้ให้
お前に上忍祝い
ของขวัญแสดงความยินดีกับการที่นาย
ってなかっ
ได้เป็นโจนินเลยนะ
た。かかし、
คาคาชิ
何がいいか
คิดมาตลอดเลยว่าจะให้อะไรดี
んでよ、
ตอนนี้คิดออกแล้วล่ะ
今思いついた。何？
วางใจได้มันไม่ใช่ของที่ไร้ประโยชน์
安心しろ。
ที่ไม่จำเป็นหรอก
役に立たない余計なもんじゃない。この
เนตรวงแหวนนี้
俺の車輪ガン
ฉันยกให้นาย
やるからよ。
เจ็ดเคสิ่งสุดท้ายที่จะทิ้งไว้ให้นะผม
里のやつら
ไม่ว่าคนในหมู่บ้านจะว่ายังไงก็ตาม
お前は
นายคือ โจนิน
立派な上人だ。
อย่างเต็มภาคภูมิแล้วนั่นคือความรู้สึกของฉัน
俺の気持ちだ。受け取ってくれ。
รับไปเถอะนะ
俺はもう死ぬ。
ฉันกำลังจะตายแล้ว
けど
แต่ว่า
お前の目になって
ฉันจะเป็นดวงตาของนาย
これから先を見てやるからよ。
ฉันจะคอยมองอนาคตต่อจากนี้ให้นายเอง เน็ตเคโคตรซึ้ง ระเบิดออกมาครับ ฮาคาชิ ที่ได้เนตรวงแหวนของโอบิโตะมาแล้วนะฮะน่าจะเป็นลินผ่าตัดให้เพราะว่าลินก็เป็นนินจาแพทย์อยู่แล้วนะฮะ จับมือโอบิโตะไว้ครับ ลิน ฮาคาชิ
カカシ、
ฮาคาชิ
リンを連れて
รีบพาลินหนีไปจากที่นี่เร็ว
早く離れろ。まだ
พวกกองหนุน
敵の援軍が来る。
กำลังจะมาแล้ว
オビト、
แต่ว่าโอบิโตะ
いいから
ไม่ต้องสนใจ
行け。
รีบไป เหยียดเคโคตรซึ้ง
リン。
ลินมาเร็ว พวกกองหนุนมาแล้วนะฮะ
ドトン
คาถาดิน
天正。
ฝ่ามือเคลื่อนพระสุธา เฮ้ย เร็วเข้าลิน ไม่ต้องห่วงลินไปเถอะ จับมือคาคาชิไว้แล้วนะฮะ ถ้ำกำลังจะถูกถล่มปิดละ โอบิโตะก็ถูกฝังอยู่ในนี้นะผม มองไม่เห็นแล้วด้วย โอบิโตะ
カカシのやつと
อุตส่าห์สนิทกับเจ้าคาคาชิได้แล้วแท้ๆ
せっかく仲良くなれたのにな。リンには結局
แถมสุดท้าย ก็ไม่ได้สารภาพรักกับลินอีกด้วย
できなかったな。
บ้าจริง
みんなと
อยากจะอยู่
もっと一緒にいたかった。
กับทุกคนให้มากกว่านี้ชะมัด เรียบร้อยครับโอบิโตะโดนฝัง อันนี้คือเรื่องราวของโอบิโตะนะผมในอดีตที่คาคาชิรู้ นึกว่าโอบิโตะตายแล้วนะครับแต่มาโผล่เมื่อกี้คือชายสวมหน้ากาก นะครับไอ้พวกนินจากำลังเสริม โถ่เว้ย
カカシ、
คาคาชิ ฝากดูแลลินด้วยนะ
リン頼むぜ。
เอาละครับใช้พันปักษา บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ชึบ มาใช้ของขวัญของรุ่น4 เอาละครับ คาคาชิกับความโกรธแค้นได้เล่นไหมเนี่ย
俺は
ฉันตายแล้วงั้นเหรอ
死んだのか。
นี่คือเหตุการณ์ที่ต่อจาก ที่โอบิโตะโดนฝังนะฮะ
ここは。
นี่มัน เอาไม่ใช่ อ๋อคาคาชิเมื่อกี้
気がついたみたいだね。
โถ่นึกว่าโอบิโตะเสียงแม่งเหมือนกัน
先生、どうして？
ครูครับทำไม
この苦無の術式は
ครูใช้คาถาที่อยู่บนมีดนี่
俺が時空間忍術で飛び回るための目印なんだ。
นำทางไงล่ะ ใช้คาถาข้ามมิตินะผมไปช่วย
じゃあ敵は。
แล้วศัตรูล่ะ
俺が全員倒したよ。
ครูจัดการไปหมดแล้วเฮียคนโหด
リンはどこなんです？
ลินล่ะ ลินอยู่ที่ไหนครับ นั่นไง
間に合わなくてすまなかった、
ขอโทษนะที่มาไม่ทันนะคาคาชิ
カカシ。話は全部
ลินน่ะเล่าทุกอย่างให้ฉันฟังหมดแล้วล่ะ
リンから聞いて。
โอเคลินก็เศร้าเลยนะฮะ การเสียโอบิโตะไป
第三次忍界大戦。
มหาสงครามโลกนินจาครั้งที่ 3 การต่อสู้อันแสนยาวนานนั้นได้ยุติลงโดยแลกกับการเสียสละชีวิตของนินจา
その長きにわたる戦いは、名もなき多くの忍びたちの犠牲によって終結した。
ไร้ชื่อเสียงจำนวนมาก เย็ดเค แต่ขณะเดียวกันนั้นเหล่าวีรบุรุษที่ผู้เลื่องชื่อ
そして同時に名だたる英雄たち、
ต่างก็ได้ทิ้งตำนานไว้ให้เล่าขานสืบต่อกันมา
語り継がれる伝説を残した神奈備峡の
ศึกที่ใต้สะพานนาคาบิ
戦い。その日、
วันนั้นหมู่บ้านโคโนฮะได้มีวีรบุรุษที่มีเนตรวงแหวนถือกำเนิดขึ้นถึง2 คน
木の葉隠れに二人の写輪眼を持つ英雄が生まれた。一人はその名を慰霊碑に刻み、
คนหนึ่งถูกจารึกไว้บนชื่อแผ่นป้ายสุสาน
一人は後に
อีกคนถูกขนานนามว่าเนตรวงแหวนคาคาชิ
写輪眼のかかしと呼ばれ、
และมีชื่อเสียงขจรกระจายไกลถึงต่างแคว้น
他国にまでその有名を轟かせるのである。
เย็ดเคดังเลยนะฮะ มีเนตรวงแหวนแต่ว่าไม่ใช่ตระกูลอุจิวะนะผม
しかし、時代の波は
แต่กระแสแห่งยุคสมัยได้แปรเปลี่ยน
その英雄譚すらも
กระทั่งเวลาเล่าขานของวีรบุรุษกลายเป็นความจริงอันโหดร้ายแทน
非情の現実へと転戦させる。争いも
ทั้งการต่อสู้ความทุกข์ทรมาน
苦悩も
และความเกลียดชัง
憎しみも途絶えることなく
ยังคงอยู่ต่อไปไม่อาจหยุดลงได้
未だ続いている。
จบแล้วนะผม สมรภูมิของเราเด็กหนุ่ม เรียบร้อยครับ โอเคก็จบไปแล้วผมสำหรับ part นี้แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
Soundstripe.